Unboxing.
สวัสดีครับ AppDisqus นะฮะ มาแกะกล่องกันอีกแล้วนะฮะ งวดนี้ก็จะเป็นตาของเจ้า i-mobile iStyle เอ๊ะไม่ใช่นะ <laughs> iq เก้าจุดหนึ่ง นะครับ ก็เป็นตัวหน้าจอบิ๊กบึ้มของทาง i-mobile ที่เปิดตัวมาพร้อมกับ i-mobile ไอ คิว เอ็กซ์ สาม นะฮะ ไอ คิว เอ็กซ์ ทรี ที่งาน ที เอ็ม อี Thailand Mobile Expo Showcase สองพันสิบสาม นะครับ ก็ตัวนี้ฮะมาจุดเด่นเลยก็คือเรื่องของหน้าจอ ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะฮะ ใหญ่บิ๊กบึ้มมากมาพร้อมความละเอียด เอช ดี Display หรือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซลนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยทาง i-mobile บอกว่าเขาเลิกขายละ สเปคอย่างเดียวตัวนี้มาพร้อมฟังก์ชันด้วยนะฮะ ก็เป็นฟังก์ชันทางด้านเซ็นเซอร์เคลื่อนไหวต่างๆ อย่างเช่น คว่ำเพื่อเปิดเสียงลำโพง อย่างเช่นเราสนทนาอยู่เนี่ยนะฮะ ก็เราก็คว่ำเครื่องซะลำโพงนะครับ speaker ด้านหลังก็จะทำงานแทนตัวลำโพงสนทนาเครื่องนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการใช้มือปาดผ่านเซ็นเซอร์หน้าจอเพื่อถ่ายภาพนะฮะ ไม่ต้องไปกดที่เครื่อง เครื่องก็ไม่สั่นนะ ภาพก็จะถ่ายได้ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็อีกอันนึงฮะ เป็นกิมมิคที่ฮามากครับ จุ๊บรับสายนะฮะ ก็จริงๆไม่ต้องจุ๊บหรอกครับ ก็แค่เวลามีสายเข้าเราเอาเครื่องเนี่ย ด้านหน้าเครื่องมาใกล้แก้มเราใกล้หน้าเราอย่างเงี้ย มันก็จะรับสายละ มันใช้เซ็นเซอร์จับสัมผัส แต่ว่าทาง i-mobile เขาก็ ทำให้มันฮาๆโดยการใช้จุ๊บนะฮะ รับสายคนรักอะไรประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูในกล่องกันดีกว่าว่า ไอ คิว เอ็กซ์ เอ้ย iq เก้าจุดหนึ่ง นะฮะ จะมีอะไรมาภายในกล่องบ้างนะครับ ก็นี่ฮะ สเปคกันก่อนเลย นะ หน้าจอ ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะฮะ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล นะครับ ซี พี ยู เป็น Quad Core สี่ หัว หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังแยกค่ายนะฮะ ยังแยกค่ายเป็นเครื่อง แปดร้อยห้าสิบ สองพันหนึ่ง กับ เก้าร้อย สองพันหนึ่ง แนะนำให้เอาเครื่อง แปดร้อยห้าสิบ นะฮะ มันจะสามารถใช้งานได้ทุกทุกค่ายมากกว่า เพราะ เอ เอส เข้าไป สองพันหนึ่ง แล้ว นะครับ ตัวนี้ฮะ สัญญาณรับสาย เอช เอส ดี พี เอ นะครับ แรงพอสมควร สี่สิบสองจุดสอง นะฮะ ก็แรงมากพอจะรับความเร็วสูงสุดของ สามจี บ้านเราอะนะครับ ก็ตัวนี้นะฮะ เป็น สอง ตัวแรกของทาง i-mobile พร้อมกับเครื่อง ไอ คิว เอ็กซ์ สาม ที่มาพร้อมกับหน่วยความจำในเครื่องถึง สิบหก กิกะไบต์นะฮะ แต่แรมยัง หนึ่ง กิกะไบต์อยู่ ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ ก็มีเรื่องของ บลูทูธ สี่จุดศูนย์ กล้องหน้า ห้า ล้าน กล้องหลัง สิบแปด ล้านนะฮะ ก็แต่เซ็นเซอร์ สิบสาม ล้านนะ นะฮะ แบตเตอรี่เยอะพอสมควรครับ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็มาพร้อม Android สี่จุดสอง นะฮะ อันนี้ก็คือสเปคคร่าวๆของทาง iq เก้าจุดหนึ่ง นะครับ ทีนี้ก็มาดูข้างในกล่องกันดีกว่านะฮะ ว่ามีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ เป๊ะนึงตัด ชแวบนะฮะ นี่จะตัดเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูภายในกัน นะฮะปึ๊บ นี่ฮะ เปิดออกมานี่ครับ โอ้โห ใหญ่เต็มตามากเลยนะฮะ ก็ตัวเครื่องจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ สีขาวมาก่อนนะฮะ สีอื่นมีไหมไม่ทราบ แต่ว่าตัวเครื่องนี่ครับ ออกแบบมาแบบใหม่แล้วเห็นไหมฮะ นี่สวยงามไหมนะครับ ที่เห็นนี่คือกล้องเซ็นเซอร์ สิบสาม ล้าน แต่พิกเซลจริงคือ สิบแปด ล้านนะครับ สกรีน ไอ คิว ตัวนี้ถามว่าเป็นโลหะหรือพลาสติก ก็เป็นพลาสติกเคลือบนะครับ แต่ว่าให้ความรู้สึกจับแล้วเหมือนโลหะเหมือนกันนะฮะ มี สาม pin อยู่ตรงนี้ด้วย น่าจะมี docking หรืออะไรออกมาจำหน่ายเพิ่มเติมนะครับ ก็นี่นะหน้าตาครับ นี่หน้าจอ ห้าจุดเจ็ด นิ้ว ซี พี ยู Quad Core เดี๋ยวแกะให้ดูข้างหน้ากันเลยดีกว่า โชว์แวบ โอ้โห เหนียวมากฮะ เหนียวมาก เหนียวมาก โอเค นี่ครับ นี่ฮะ อือหือ ฟิล์มกันรอยแปะมาให้แล้วนั่นเองนะครับ ก็อยู่ภายในตรงนี้นะฮะ สามารถแกะลอกมันอีกชั้นหนึ่งได้อย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะแกะข้างหลังให้ดูดีกว่ามันแกะฝาหลังยังไงนะครับ แล้วก็จะประมาณนี้ แกะได้แค่นี้ฮะ นี่คือฝาหลังนะ <laughs> ก็จะเป็นแกะลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็เราใส่ซิมสองซิมตรงนี้นะฮะ ก็ทำได้เท่านี้นะ อย่าไปแกะตรงนี้นะครับ มันเอาไม่ออกนะครับ ถามว่าแบตเปลี่ยนแบตเตอรี่ยังไงไม่ใช่หน้าที่เรานะฮะ ส่งเข้าศูนย์เดี๋ยวเขาเปลี่ยนให้นะครับ ก็ถอดประกอบแค่ตรงนี้เท่านั้นครับ นี่เรามาเปิดหน้าจอไว้ดีกว่า แบบนึง โอเค นี่มาดูในกล่องดีกว่าครับ มีอะไรเพิ่มเติมให้เราบ้าง ความออกมา ความออกมา โอเค โอ้โห นี่ เอาเพิ่งรู้นะฮะเนี่ย โอ้โห สวยใช่นะฮะ เป็น flip case นะครับ แล้วก็ โอ้โห นี่ตั้งได้ด้วยนะฮะ แต่ตั้งยังไง อ๋อ นี่ฮะ พับอย่างนี้นะครับ เราก็จะตั้งได้อย่างนี้นะครับ เฮ้ย แถมเคสสวยนะ ประกอบร่างเลย ประกอบร่างชุด นี่ฮะ โอ้ แถมดูดีนะครับ อ๋อ ใช้ได้ฮะ โอ้ นี่ สาย ยู เอส บี แบบแบนนะฮะ อินเทนอยู่เหมือนกัน ในอะแดปเตอร์หน้าตาใหม่ๆนะครับ เป็นแบบนี้ ฟิล์มกันรอยฮะ อยู่นี่ครับ แถมครบทั้งเคสทั้งฟิล์มไม่ต้องไปซื้อนะฮะ หูฟัง แม่สวยๆนะฮะ คุ้นๆไหมหน้าตาคล้ายๆกับยี่ห้อเลยสักยี่ห้อนึงนะฮะ ดูอย่างนี้ <laughs> แปลกใหม่ดีนะฮะ คู่มือเล่มโต อันนี้จุดเด่นของ ไอ คิว เลยนะครับ i-mobile ฮะ ใส่ใจในรายละเอียดเรื่องคู่มือการใช้งานมากนะครับ แล้วก็ใบรับประกัน ในกล่องก็จะมีอย่างนี้นะฮะ อุปกรณ์น่าใช้งานนะครับ มีฟิล์มด้วยนะมีเคสด้วย ก็นี่ฮะ หน้าจอ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล นะครับ ถือว่าไม่ขี้เหร่ฮะ ส่วนรีวิวการใช้งานติดตามกันได้เร็วๆนี้แน่นอนนะครับ จาก AppDisqus เดี๋ยวเรารีบรีวิวให้รับชมกันแน่นอน สวัสดีครับผม